เพิ่งมานะครับเอาสวัสดีครับเจ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปทางไหนมากกว่า
พาคุณยายไปคลินิกค่ะก็เลยได้
คุณยาย
มี
คุณ
บ่มี
เกี๊ยว
ยาย
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินแลงเด้ซื้อมาแต่
<laughs>
เออ
ตลาด
บางแรกมาจะเฮ็ดหยังก่อน
โอ้ยว่าสิแกงเขียวหวาน
เออ
เบ้าถามว่าแกงเขียวหวานกินนะเจ้สั่น
เออ
ข้าวก็หุงไว้แล้วล่ะ
ครับ
โอ้ยสุกเสริญค่ะพาคุณยายขับรถไปซื้อก็เลยได้บะหมี่เกี๊ยวมาพูละห่อกับบ่าวเฒ่า
อืม อืม ครับนี่
กับแม่หมู
เดี๋ยวในมันมีเกี๊ยวอันนี้ยังก็เจ้เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบแต่ว่า
มื้อนี้กินกับข้าวสไตล์ไทย
แต่ว่าบ้านเขาจะกินอย่างนี้พี่พี่น้อง
เออ มันแซ่บอยู่
ไอ้น้ำพริกแมงดาปลาย่างนะครับกับแหนมนะครับพอดีหุงเขาวพี่น้องเต็มหม้ออยู่เสียดาย
ค่ะ แซ่บ เต็มหม้อมื้ออื่นเราได้เอาเฮ็ดผัดข้าวกุ้ง
เจได้ซื้อเกี๊ยวกับเอ
ค่ะ
นี่ก็เจเนี่ย
แกงแกะ
หมูกรอบ
หมูกรอบมาให้แต่ว่าเจเจเพิ่นใส่ตู้ไว้เจว่าจะว่าจะกินข้าวสวย
หมูกรอบ กินเลย เจ้าไปใส่ลวก
กินข้าวสวยลดน้ำตาลเนี่ยพอดีเจเพิ่นว่าบางแรงว่าได้มาแล้วว่าซั่น
ได้มาแล้ว
ผันมาพอดีเจเพิ่นได้ฟ้าวไป
ฟ้าวแห้งโอ้ยจักสิไปทางใดมากก็เลยเว้าถามว่าอัดคลิปก่อนเจว่าซั่นก็บ่เป็นหยังใจเฮามันอยู่แล้วแม่นยากปานใดเจก็ต้องมาเว้าให้มันจบ
<laughs> เออ เออ
อยากเว้าอยู่แล้วมักเว้า
บอครับก็ล่อเจเพิ่นนะครับเจเพิ่นเลยพาย้ายไปโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ค่ะพาคุณยายคุณแม่
ก็เลย อ่าก็เลยล่อเนี่ยครับเจเพิ่นก็มาโอ้สองทุ่มเลยนี่เนาะเจเนาะ
เอ้าขับรถฟ้ามืดแม่บ่าวเฒ่า เจ้ลอตเตอรี่หั้งขับรถบ่คล่อง
<laughs> เออ
อืม
ใครอยู่สายตาดีเนาะ
ดีอยู่ค่ะแต่ว่าแล่นสี่สิบ
อืม เป็นยังไงไปหาหมอคุณยายหมอเขาไว้เขาฉีดยาให้บ่
<laughs>
ฉีดยาแก้วินค่ะ
แล้วเป็นความดันเบาหวาน
น้ำตาลขึ้นค่ะ
เออคุณยายแม่เจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
อ๋อน้ำตาลเลาขึ้น
อืม
น้ำตาลขึ้น
อืม
ค่ะ
ที่แรกก็ตตอนแรกพุ่นละมาพอดี
ค่ะ
กำลังจะคุยกันเจแล้วโอ๊ยไปโรงพยาบาลก่อนนะสั่น
ไปหกโมงแลง
อืม
แล้วหัวตะเข้าบ้าน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยได้นั่นน่ะมาฝาก
ได้นี่พี่น้องมานี่
ค่ะ
มามีเกี๊ยวกับข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ค่ะ ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะที่แรกเจมันมามีหมูแล้วเจแกงเขียวหวานมาท่าน
ค่ะ ว่าสิแกงเขียวหวานเด้นๆให้กินแหน่แม่นโอ๊ย
เออ
บ่เป็นหยังมื้อใหม่ก็แกง
เออ นะครับท่านผู้ชมมือใหม่
ค่ะ
ว่าจังไหนจากนครพนม
มาแล้วบ่าวเฒ่ามา
มาแล้วบ่
ค่ะ
งวดนี้เป็นยังไงเนาะงวดนี้เนาะเพิ่นให้เพิ่นให้มาแล้วเนาะต่องวดเนาะ
<laughs> แม่นให้มาแล้วต่องวดวิ่งเก้าแม่นบ่ค่ะ
อ่า อ่า แมน
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้านะคะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นให้มาต่องวดเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้า
แล้วบัดนี้มื้อวังแลงเพิ่นก็โทรบอกตำรวจที่จริงสิอัดคลิปตั้งแต่หกโมงแลงพู้นล่ะฉุกเฉิน
<laughs> เออ
เพิ่นให้มาอีกสองตัวค่ะบ่าวเฒ่า
ให้อีกสองตัว
จ้า
ให้มาตัวใดครับ
ให้ศูนย์กับห้า
เด่นเก้าแล้วก็เด่นศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เด่นหา
ค่ะ
เอางวดนี้ศูนย์มากหามา
ศูนย์ ค่ะ
อืม
ศูนย์มันก็จับมาให้
อืม
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกค่ะบ่าวเฒ่า
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หก
ค่ะ ค่ะ
อืมหาดีบัดเนี่ย
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
แม่น
อืมคือเห็นวันหนึ่งเพิ่นกระเด็นยืนหมด
หนึ่งเพิ่นเด่นอยู่
แต่ว่าเพิ่นบ่จับเขามา
เพิ่นบ่จับให้มาแต่ว่าหนึ่งก็เด่นตัวเป็นตัวรองจากเก้า
<laughs> อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าเอาตัวนี้แน่นๆนี่ล่ะตัวศูนย์กับห้านี่ล่ะว่าซั่น
อ่า เอาเก้าเอาศูนย์เอาห้าของท่านผู้ชม
ค่ะ
<laughs> ลูกค้ามา
<laughs> บ่ต่อเนื่อง
อืมเอานะครับอ่าเก้าแล้วก็ศูนย์
ค่ะ แล้วก็ห้า
แล้วก็ห้า
แม่น
เพิ่นเด่นตัวใดล่ะ
เด่นเก้า
อืม
รองศูนย์
เด่นเก้าร่องศูนย์งวดนี่
แม่น
โอ
จักสิศูนย์หยังแต่ว่าเด่นเก้าอยู่แล้วเพิ่นว่า
้ อ่าเก้านี่เด่น
ถูกใจเจ้ปานหยัง
<laughs>
ส่วนตัวส่วนตัว
งวดนี้เป็นยังไงล่ะเจมักตัวใดล่ะงวดเนี่ย
เจ้บ่
อืม
เจ้มักศูนย์ห้าแรง
ศูนย์หาอีกแล้วโอ้เจลอตเตอรี่ศูนย์หา
แม่นส่วนตัวเด้ส่วนตัว ค่ะ
งวดที่แล้วนี่
ค่ะ
ศูนย์เก้าเจเพิ่นยังว่าซักดินซักง่อยน้องเราเหลือใจ
เหลือใจยังว่าโอ้
อ่า อืม
ยแต่ก็บ่เป็นหยัง
งวดที่แล้วนี่เก้ากระเด็นเก้าเนาะเพิ่นให้เด่นเก้าเนาะเจเนาะอืม
เด่นเก้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเด่นเก้าจักเราสิเอาไสใส่อืม
อืม เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะคุณนะเมนู
เมนู
เออเจแล้วหัวมามาแตะสว่างในเมือง
เอาชื่อ
เด่นเก้านะครับผมแล้วก็ศูนย์
ศูนย์ห้า
ห้าสามตัวเก้าศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นจ้ะ
จะมางวดนี้บ่ศูนย์ห้าเจ
ว้าย
ศูนย์มีศูนย์ยังกะ
มีศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกค่ะ
ศูนย์สามศูนย์ห้า
ค่ะ
ศูนย์หก
แม่นค่ะห้าหกห้าเจ็ด
ห้า ห้าหก
ห้าแปดจ้ะ
ห้าเจ็ดห้าแปด
โอ้ห้าแปดนี่
เอานะครับท่านผู้ชม
นั่นอยู่ดิเนาะ
ห้าแปดก็
แต่ว่าศูนย์นี่เบ้าเถามักเบ้าเถามักศูนย์หนึ่งนี่ท่านผู้ชมนะครับ
ก็พอดี <chuckles>
โอ้ส่วนตัว
ส่วนตัวบนล่างไว้เด้อพี่น้องเด้อประเด็นเก่ากับศูนย์เอาสองหลัก
ค่ะ เด่นเก้ารองศูนย์
อืมนะพี่น้องแคปหน้าจอเอาถ้าศูนย์นี่เบ้าเถามักหนึ่งอยู่ที่พี่น้อง
ฮะ
จับใส่เด่นหนึ่งอืมหลักเก่ามันมีเก่าสองไอ้ยมีเก่าหนึ่งเก่าสองเก่าห้านะครับหลักศูนย์ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกหลักห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะครับแต่ว่าเพิ่นเด่นให้คือวิ่งนี่คือเก่ากับศูนย์
ค่ะ เก้ากับศูนย์
อืมสามตัวด้วยพี่น้อง
อย่าถิ่มอย่าปาเก้าเพิ่นว่า
อืม
จักสิเก้าหยัง
อืม
อืม
ค่ะ
เพิ่นว่า
อืม
อย่าถิ่มอย่าปาเก้า
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าคำเก่าเด้เพราะว่าตอนอัดคลิปงวดแรกน่ะเพิ่นก็ว่าอย่าถิ่มอย่าปาเก้า
เก้ามาแรงบ่คะ?
อืม
เพิ่นก็เว้าแค่นี้ล่ะ
เก่ามากงวดเนี่ย
ค่ะ
เก้ามาอีกแล้วว่าเก้ายังยังว่าซั่นแต่ว่าอย่าถิ่มอย่าปาเด้อว่าซั่นเจ้
ครับ อืม อืม
ค่ะ
ว่าซั่นเพิ่นว่า
ถามว่ามักตัวที่เพิ่นจับให้นี่ก็หาตัวมาใส่
แม่น แม่นหาตัวมาใส่เด่นเก้ารองศูนย์คือเก่าหรือว่าบ่มักศูนย์ในนู่นนี่นั่นในนี่ก็เอาตัวใหม่เข้าก็ได้คันเรามักศูนย์อื่น
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
เด่นเก้ารองศูนย์เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นเน้นมาว่าอย่าถิ่มปาเก้าเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม อ
เออืเพิ่นก็เจ๊ก็สอเพิ่นอีกอยู่ว่าเอาจั่งใดเจ้ามาจั่งใดคือมีห้านำหยังเด่นเก้ารองศูนย์เพิ่นก็เว้าคือเก่า
ม อืม อืม อืม
เพิ่นบ่บ่ทันได้เปลี่ยน
ตามสูตรเพิ่นก็จะมีตัวเด่นสามตัวเนาะ
แม่น
มีเก้ามีศูนย์มีห้า
แม่นค่ะ
อืม อืม
แต่เบิ่งไปฟังไปเนาะค่ะเนาะ
แต่เจมักกับมักศูนย์หาอีกแล้ว
ศูนย์หามากแห้ง
เออ
มากเป็นการส่วนตัว
เอาจากนครพนมเจเพิ่นนี่แหละครับได้กินมาหมี่ได้มาหมี่มา
ค่ะ บะหมี่เกี๊ยว โดนๆกินอาหาร
อ่าแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ นี่ครับจากนครพนม
ค่ะ
เอางวดนี้จะเป็นยังไงงวดที่แล้วนี่ มาเก้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
วิ่งตัวเด่นเพิ่นพร้อม
นะครับมาเก้าอืมตัวเน้นให้พร้อม ตัวที่เพิ่นย้ำให้พร้อม
แม่น
จะว่าเจเพิ่นเสียดาย
เสียดายแห้งจนสิเป็นลมเลยเมื่อใดก็งวดนั่น
เออ ศูนย์เก้าเจแล้วสักดินสักงอพี่น้อง <laughs> เหลือใจเนาะ
เหลือใจเนาะ
เออ
มากแห้ง
ทะเบียนรถทั้งห้าเก้าศูนย์
แม่นค่ะแม่นแม่น
อืมทะเบียนรถเจเพิ่นน่ะ
แม่น มักแห้งเลย
ครับอยู่ซุมือ
แม่น
<laughs> อืมฝันดีบ่งวดเนี่ย
ถ้าละฝันอยู่
บ่ฝันบ่งวดเนี่ย
ยังบ่ฝัน
อืม อืมหันงวดก่อนเนาะฝันเกี่ยวกับรถผ่านมางวดเมื่อกี้
ค่ะ
อืม
แม่นงวดก่อนมันฝันมันผันมาออกงวดเฮาบ่บ่ฝันแม่นบ่ล่ะ
อืม เป็นยังไงลอตลอตเตอรี่ตัวใดขายดี
ตัว ตัวใด หกหน้าหลังหนึ่งหน้าหลัง
ติดหก <laughs> ติดหกติดหนึ่งขายดี
ขายดีแห้งค่ะ
เหลือหลายบนในแผงเลยนี่
กับติดเก้า
อืมกับติดเก้า
เก้าหน้าหลังหมดเลย
ติดศูนย์นี่ยังเหลือวะ
ศูนย์นี่ของเจ้เหลือแต่ศูนย์สอง
เหลือแต่ศูนย์สองบ่
แม่น
ศูนย์หนึ่งเหลือมีบ่
มี
ศูนย์หนึ่งมีอยู่บ่
อุ้ยศูนย์หนึ่งบ่มีเพราะว่าหนึ่งหน้าหลังเขาเจ้า
บ่มีบ่ ติดหนึ่งเขาจะเอาไปหมดแล้ว
ติดหนึ่งหน้าหลังหกหน้าหลังเก้าหน้าหลังหมดจ้ะ
อืม เอาไปหมดแล้ว
แม่นจ้ะ
อืม
ค่ะ
บ้าวเฒ่าคิดมักศูนย์หนึ่งไหมพี่น้องอันนี้มักที่ซื้อ
มันเหลือศูนย์สอง ศูนย์สองมีคนจับจองอยู่
อืมเอาศูนย์สองกับบ่บ่ตรงในของไอ้
บ่บ่ตก
นี่เนาะ อืม
ศูนย์นู่นนี่นั่นแน่นั่นก็เบิด
อืมศูนย์สามเหลือบ่
บ่มั่นใจ
แต่ศูนย์หกนี่บ่มีแล้วกับศูนย์ห้าเนาะ
โอ้ยบ่มี
อืม
ติดหน้าหลัง
อ่า
ติดหน้าหลังหมด
ครับ
ค่ะ
อันนี้แหนมกับบ้านเฮาเฮ็ดเองนี่พี่น้องแหนมเนี่ย
แหนมแซ่บคือหยังนี่เจ้านี่
นี่แต่ว่าอันนี้เป็นใน
บ้าวเฒ่าให้สร้างไปเจ้านี่เนาะ
แต่ว่าไอ้นี่บ้าวเฒ่าจะกินนี่ครับน้ำน้ำน้ำพริกแมงดาปลาย่างเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
แต่ว่าบ้าวเฒ่ากินแล้วมันบ่จัดปานใดแต่ว่าก็พอกินอยู่พี่น้อง
แซ่บๆนัวๆ
อืมคือคืออยากกินกับข้าวสวยนี่ครับรสน้ำตาลหุงข้าวไว้เต็มหม้อ นะครับ อันนี้ก็เป็นแหนม แหนมนี่ก็สั่งมาเป็นกระปุกสองกระปุกเอ้เพิ่นติดธุระมื้อนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดแกงเขียวหวาน <laughs> อืม
แม่น ฟ้าวแห้งนาจนจังสีแล้วฟ้าวฟ้าวนำคุณยาย
อืม อืม เอานะครับเพิ่นก็ย้ำมา
ค่ะย้ำ
เก้า
เด่นเก้ารองศูนย์
อืม
อย่า
เลยเพิ่นว่า
อย่าถิ่มอย่าปาเก้า
อืม
เด่นคือเก่าร่องกับร่องศูนย์คือเก่ากระสอเพิ่นอยู่ดิ
อืม อืม
เบาเฒ่าเจ้ลอตเตอรี่กระสอเพิ่นอยู่ว่าเอาเจ้าสิเด่นตัวใดแท้เพราะว่ามื้อนั้นอัดคลิปกับเบาเฒ่าตอนว่าวิ่งเก้านั่นแม่นบ่ค่ะ
อืม อืม อืม
เอาก็วิ่งเก้านั่นบัดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าเด่นคือเก่าอย่าถิ่มอย่าปาเก้าเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม เอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
จากนครพนมหาผู้ใดมักสามตัวนะครับเก้าศูนย์ห้านะครับผมเด่นเก้ากับศูนย์ศูนย์หามาบองวดนี้หรือจังได
ค่ะ มักอยู่แล้ว
อ่าเจเพิ่นก็มักคักศูนย์หานี่ก็ได้
<laughs> ค่ะค่ะมัก
นะครับท่านผู้ชมถ้าสามตัวก็จับเอาพี่น้อง เก้าศูนย์นี่ออกไปแล้วห้องก็ตัดไป
ค่ะ
เก้าหาเพิ่นก็จับให้แล้ว เด่นที่หลักเก้าด้วยพี่น้อง เน้นเน้นคือเน้นเก้า นะครับหลักเก้าเพิ่นเน้นเลยนะครับ
แม่น
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าผู้ใดบ่มักที่เพิ่นจับให้ก็หาตัวมาใส่เลยใส่เก้าเพิ่นว่าเก้ายังอยู่งวดนี้เก้ามานะครับผมถ้าเด่นตัวร่องคือเด่นศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับตัวกันคือห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดท่านผู้ชมนะครับเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อจากนครพนมงวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ฟันให้เก้าเนาะ
เก้าเด่นเก้าเลยก็มาเก้าอีหลีเห็นบ่
อ่า อืม อื
อืม
ม
แต่ว่างวดนี้ให้เข้าได้แม่เนาะ
เออนะครับเอาหรือ เอฟ ซี ยังท่านได้มั่นใจว่าจะเดินดีเนาะดีบ่กับเบิ้งไว้ก่อน
ค่ะ แม่นเบิ่งเบิ่งไปก่อน
เนาะครับ อืม
ประดับไว้กระทามันเข้า
อืมแต่ว่า ก็ขอบคุณเพิ่นทั้งจากนครพนมเนาะเพิ่นก็ให้มาตลอดได้อพี่น้องเด้อ
แม่นจ้าก็ ให้มาตลอด
แล้วก็ขอบคุณเจลอตเตอรี่พร้อมพี่น้องนะครับผม
ค่ะ ค่ะ มันมาเฮงๆค่ะ
ถ้า ถ้ามักถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยัง
แม่น
อ่าเบิ่งไว้พี่น้อง
เบิ่งไว้
นะครับ อืมเอาขอบคุณครับผม
จ้า
ครับ สวัสดี
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ้ลอตเตอรี่ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ